สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับ ที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกประเทศเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บ้านหนองกวางทอง นะครับ ที่ตั้งของร้านเรานี่อยู่กลางทุ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ มาอัปเดตรถไถนะครับ ที่รับปาก FC ทุกท่านไว้ก็คือ ZL 2002 นะครับขับเคลื่อน4ล้อคันนี้นะครับ ตอนนี้คือ ทางร้านนี่ ไล่ระบบ ทั้งคันใหม่เรียบร้อยแล้ว ซีลเพลาหลังนะครับ ก็เปลี่ยนให้ทั้งสองข้างนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกเราก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ แล้วก็ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกตอนมานี่เขาใส่ปั๊มกลับด้านนะครับ ด้านบน ตัว in ตัวเอานี่เขาใส่ผิดข้างนะครับ อันนี้ทางร้านก็คือปรับเปลี่ยนแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ20แรงนะครับคันนี้นี่เครื่องดีนะครับ เครื่องนี้ไม่มีไอเลย นะครับ ขับเคลื่อนโฟวินนะครับ ยางก็ ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ มาพร้อมผานพวน นะครับ มีผานพวนให้ด้วยนะครับ เบาะเราก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบๆคันหน่อยนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่าย นี่ครับ นี่ผานเขา นะครับ ซีลเพลาหลังเราเปลี่ยนให้นะครับ ก็ราคาขายนะครับ ทางร้านขายอยู่ที่ 68,000 บาทนะครับ 68,000 บาท ส่งฟรี 200 กิโล นะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอา ไปทดลองไถให้พี่น้องดูนะครับ ว่าสภาพของเขา มันทำงานได้ไหมนะครับ สำหรับ 20 แรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู 34 หน่อย L3408 นะครับ คันนี้นี่ เป็น หลังคาสีส้มแล้วนะครับ เป็นหลังคาสีส้มนะครับ เครื่องดีนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ เราเปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับเปลี่ยนเบาะให้ใหม่ มาพร้อมผาน5นะครับมาพร้อมผาน5ใบ22นะครับ สภาพยางอยู่ 70% นะครับ คันนี้ก็เครื่องดีนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับมีเล่มด้วยนะครับแต่ว่าเล่มต้องรอนะครับคันนี้ขายอยู่ 168,000 บาทนะครับส่งฟรี200 กิโลเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไป ทดลองขับให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้างานเลยนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ แต่ว่าต้องเร่งคันเร่งช่วยหน่อย นะครับเครื่องดีทั้งสองคันนะครับคนไม่มีขาว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ระบบโฟทำงานปกตินะครับคันนี้ นะครับ 68,000 บาทนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็มาดูกันได้เลย นะครับ คันนี้ก็เครื่องดีนะครับควันไม่มีขาว นะครับ ไปเจอกันที่ หน้างานเลยครับ พี่น้องอย่าเพิ่งไปไหนนะครับดู การทำงานของ รถของเราหน่อยนะครับ ว่าพร้อมใช้งานไหมนะครับ อันนี้วิ่งเกียร์3นะครับ เกียร์4เร็วกว่านี้นะครับ นี่วิ่งเกียร์4แล้วนะครับ ไปลองดูครับว่าเราจะไถเกียร์ไหน มันถึงจะไถได้ดีนะครับ สภาพที่เราไปไถนี่ มีแต่น้ำนะครับลุยน้ำกันเลย นะครับ คนขับก็มือใหม่นะครับ นี่คือสภาพที่เราจะไปไถนะครับเป็นน้ำเลยนะครับ ฝนตกดีมากเลยปีนี้นะครับเราก็เลย ลองไถน้ำให้พี่น้องดูนะครับลองงานที่มันยากๆนะครับเอาแบบติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับใช้ฝีมือในการไถกันเลยนะครับ หน้าน้ำนี่จะไถยากนะครับเพราะว่าผานมันจะดึง รถเราลงไปนะครับ ถ้าเกิดเราไถไม่เป็นเล่นหางไม่เป็นนี่โอกาส ติดสูงมากนะครับ มีน้ำตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ไถมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ คือเราเปิดหน้าดินไว้แล้วรอบหนึ่ง รอบนี้ก็คือมาไถอย่างเดียว นะครับ มาถึงแล้วนะครับ คันเล็กนะครับ 68,000 บาทนะครับ 68,000 บาทนะครับคันเล็กคัน34นี่ 168,000 บาท นะครับ มือใหม่หัดขับนะครับคันแรก <laughs> นี่ครับคันเล็ก คันเล็กนี่ ก็คือใส่สโล 3นะครับเกียร์หลักก็ใส่เกียร์3นะครับก็มือใหม่หน่อยนะครับ มือใหม่หัดขับนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขับเป็นนี่มันก็ไม่ยากนะครับ พอดีเรามือใหม่เราก็ดู ระบบของโฟ เขาแค่นั้นนะครับว่ามันทำงานได้ นะครับไอ้เรื่องเป็นไม่เป็นนี่มันขึ้นอยู่ที่เรา นะครับ ขึ้นอยู่ที่เราใช้งาน นะครับ ก็เป็นว่าไถนาได้นะครับไถนาได้นะครับสำหรับ ZL 20แรง นะครับถ้าเกิดเป็นคนที่ขับเป็นหน่อยเขาก็จะไถ เกียร์4เกียร์4แล้วก็เกียร์หลักก็จะเป็นเกียร์3หรือเกียร์2ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเราดูทีละคันนะครับเราดูคันเล็กก่อน นะครับ หลักการในการไถนา น้ำนะครับก็คือ เราต้อง ยกหางช่วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรายกหางช่วย หางมันจะเข้าไปแบบไหนเข้าลึกแบบไหนรถจะหนักขนาดไหน นะครับ มันขึ้นอยู่ที่เรานะครับ ถ้าเกิดคนไถเป็นนี่มันจะไถง่ายเลย นะครับ นะครับ 68,000 บาทนะครับ ZL 20 แรงนะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ3สูบนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ L3408 นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อเหมือนกันนะครับ ที่ไถอยู่ก็คือผ่าน5นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ก็รถทำงานหนักได้ทุกคันนะครับลงน้ำได้นะครับ L34 168,000 บาท นะครับสำหรับ34แรง นะครับ คันเล็ก 68,000 บาทนะครับคันเล็ก นะครับ โคนอยู่ครึ่งล้อนะครับ ก็คันเล็กนะครับคันเล็กคัน20แรงนี่ก็ไปไถนานะครับสำหรับลูกค้าที่เน้นไถนาตัวเองทำเล่นๆไปนะครับถ้าเกิดไปรับจ้างนี่ก็ต้อง34แรงขึ้นไปนะครับ34แรงขึ้นไปนะครับถึงจะรับจ้างถึงจะคล่องหน่อยนะครับถ้าเกิดคันเล็กนี่ไปรับจ้างนี่ จะไม่คล่องเท่าไหร่นะครับจะสู้รถไถใหญ่เขาไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไถของตัวเองนี่ไถ ได้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกันด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่ สนใจรถแทรกเตอร์นะครับ รถของเรานี่ ไถน้ำนะครับไถน้ำไถแห้งนะครับระบบโฟทำงานปกติทุกคัน นะครับ ทำงานได้จริงควันไม่มีขาวนะครับ ก็พี่น้องก็มาทดลองขับกันได้นะครับ ที่ อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านหนองกวางทองนะครับ ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์นะครับ พี่น้องเปิดพิกัดมาได้เลยนะครับร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็การันตีให้พี่น้องนะครับว่ารถของเราใช้งานได้จริงนะครับไถกันให้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น20แรง34แรงนะครับ การตั้งผาน ตั้งศูนย์การไถนะครับขึ้นอยู่ที่คนขับนะครับขึ้นอยู่ที่คนขับขึ้นอยู่ที่คนใช้งานนะครับว่าเราจะให้มันผานมันเข้า แบบไหนนะครับผานกินแบบไหนนะครับผานแต่ละตัวนะครับได้เนี่ยอย่าง34นี่การตั้งผานก็จะตั้งไปอีกแบบหนึ่งนี่คือยังตั้งผานยังไม่เข้าล็อกนะครับก็คือเราไม่ได้ตั้งคือลูกคนขับไม่อยากจะลงจากรถก็เลยปล่อยไปแบบนี้เลยนะครับ ก็เอามาทดลองว่าระบบโฟของเรานี่ใช้งานได้จริงๆนะครับพี่น้อง เรารับประกันว่าระบบโฟของเราใช้งานได้จริงๆนะครับ พี่น้องก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนะครับก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาคุยกันได้นะครับก็เน้นย้ำนะครับพี่น้องถ้าเกิดพี่น้อง สนใจคันไหนจะให้ทางร้านส่ง ให้นี่พี่น้องต้องมีวางเงินมัดจำก่อนนะครับวางเงินมัดจำเสร็จแล้วทางร้านก็จะส่งให้เลยนะครับ ก็บางจุดก็พี่น้องก็จะได้แก้ไขนะครับก็เดี๋ยวทางร้านจะบอกให้ว่ามันจะได้แก้ไขตรงไหนตรงไหนนะครับแต่เบื้องต้นนี่ของเราก็จะเก็บงานไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็เราหัวใจหลักๆก็คือเครื่องนะครับเราเน้นย้ำว่าเครื่องของเรานี่ ดีนะครับ บอกพี่น้องเลยว่าเครื่องของเรานี่ดีนะครับเครื่องของเราผ่านนะครับ ส่วนพวก อย่างอื่นนี่ก็ อาจจะมีได้เปลี่ยนบ้างนะครับ แต่ว่าระบบโฟระบบเครื่องนี่ของเราผ่านนะครับเครื่องของเราผ่านนะครับ อันนี้คือเราลองให้กันเห็นๆนะครับ สภาพแบบนี้นะครับทำงานแบบนี้นะครับที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์เราไม่ได้ลองวิ่งให้บนถนนให้พี่น้องเห็นนะครับเรามาไถ ให้เห็นเลยนะครับว่ารถของเราใช้งานได้จริงนะครับไถในน้ำให้พี่น้องดูแบบนี้เลยนะครับการันตีนะครับว่าทำงานได้จริงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจรถ แทรกเตอร์นะครับ ราคาไม่ถึงแสนราคาแสนต้นๆนะครับที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านหนองกวางทองนะครับสอบถามมาที่ 080-7375199 095-7231220 นะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไปด้วยนะครับท่านไหนที่กดติดตามแล้วพี่น้องอย่าลืมไปกดกระดิ่งไว้ด้วยถ้าเกิดพี่น้องไม่กดกระดิ่งพี่น้องจะไม่เห็นคลิปอัปเดต ของทางร้านนะครับเพราะทางร้านเนี่ยอัปเดตคลิปทุกสัปดาห์นะครับ พี่น้องจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆคลิปดีๆราคาถูกๆต่อไปแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ